มีกาฝูงหนึ่งนะ มันหากิน ใกล้ๆกับบ้านของผู้หญิงคนหนึ่ง นะ บ้านหลังนี้เนี่ยก็มีอาณาบริเวณ แล้วก็รอบๆก็มีต้นไม้สูงใหญ่ ให้ฝูงกาเนี่ยได้ เกาะ แล้วคงจะทำรังอยู่แถวนั้นด้วย มีวันหนึ่งผู้หญิงเจ้าของบ้านก็เจอลูกนกนะคือลูกกานี่แหละ มันตกลงไปในรางน้ำ เปียกโชกเลย คงยังบินไม่แข็งนะ บินไม่แข็ง ก็เลยตกลงไปในรางน้ำ แล้วพอ ขนมันเปียกน้ำแล้วมันก็แย่แล้วไปไหนก็ไปไม่ได้ ผู้หญิงคนนี้ก็เลย หยิบ จับ ลูกนกตัวนี้เนี่ยมา มาเช็ดให้แห้งนะ ระหว่างที่ช่วยลูกนกเนี่ยลูกกาตัวเนี้ย ฝูงกาตัวอื่นก็ จ้องมองนะ ทีแรกคงจะห่วงใยนะโดยเฉพาะตัวที่เป็นแม่ห่วงลูกว่าลูก ตกลงมาแล้วเนี่ยกลับไปไม่ได้ จะมีใครทำอันตรายหรือเปล่า แถมมีคนที่มาจับ นะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำร้ายลูกนกหรือเปล่า แต่คงจะสบายใจนะลูกนกปลอดภัย มนุษย์นี่ก็ เอา ลูกนกตัวนี้ไปวางไว้ นะตรง ขอบขอบกำแพง ซึ่งก็มีพุ่มไม้อยู่ ก็เรียกว่าปลอดภัย รอให้ ลูกนกเนี่ย แข็งแรง แล้วก็มีกำลังที่จะบินกลับไปหาแม่ได้ ระหว่างที่ เฝ้ารอให้ลูกนกเนี่ยมันกลับไปหาฝูงของมันได้เนี่ย เธอก็ รู้นะว่าฝูงนกเนี่ยห่วงห่วงใย ลูกนกตัวนี้ ก็เลยเอา ถั่ว เอาของกินเนี่ยมาวางไว้ นะตรง ตำแหน่งที่เห็นได้ชัดๆมาวางไว้ทำไมนะเอามาวางไว้เพื่อให้ แม่นกเนี่ยหรือแม่กาเนี่ย คาบถั่วนี้ไปป้อน ให้ลูกของมัน เพราะว่า พวกนี้เนี่ย นะ มันรู้วิธีนะในการที่จะ ดูแลลูกนก ก็เห็นนะ ไม่ใช่แม่นกตัวเดียวนะนกตัวอื่นด้วย ก็ มาช่วยกัน ป้อนอาหาร ให้ลูกนก นะทำงี้ทุกวันทุกวัน นะ จนกระทั่งผ่านไปเกือบสองอาทิตย์ลูกกานี่มันก็เริ่ม แข็งแรงเรียกว่าปีกกล้าขาแข็งแล้ว สุดท้ายมันก็บินได้นะแล้วก็บินกลับไปหา แม่กลับไปหาครอบครัว ซึ่งเฝ้ารออยู่นะที่บนต้นไม้สูงใหญ่ ใกล้ๆบ้าน กาฝูงนี้ก็คงจะรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจนะ ของ เจ้าของบ้านเนี่ย ก็ก็เลยนะ ผูกพัน ไม่กลัว ผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้แกก็ มีน้ำใจเหมือนกันนะ คอยเอาพวกถั่วเอาอาหารเนี่ยให้ กาฝูงนี้ได้กิน มาวางไว้นะตรงสนามหญ้า มันก็ได้กินอิ่มหนำสำราญเลยนะ แล้วมันก็ ไม่ได้กินเปล่าๆนะมารู้จักตอบแทนนะ วันดีคืนดีมันก็ไปคาบฝา ขวดน้ำเนี่ย สีสดๆเนี่ยเอามาวางไว้ นะ ให้เธอเห็น มันคงคิดว่าเนี่ยนี่คือของขวัญเป็นสิ่งที่มนุษย์ชอบ นะ มันก็เลยข้ามมาให้ เอาของแปลกๆนะ มาให้กับเจ้าของบ้าน นะเพื่อเป็นการตอบแทน อาหารนะที่เจ้าของบ้านเนี่ย ให้กับกาฝูงเนี่ย แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ มันคอย ระแวดระวังให้ด้วยนะ แถวนั้นเนี่ย มันก็มีมันใกล้ๆป่าแล้วก็บางทีก็มีพวกหมาป่าเนี่ย ไคโยตี้เนี่ย ด้อมๆมองๆเข้ามา ในเขตบ้านของผู้หญิงคนนี้ กาฝูงนี้เนี่ยมันก็ส่งสัญญาณนะ ส่งสัญญาณ ไม่ใช่แค่เตือนผู้หญิงคนนี้เท่านั้นนะแต่ว่าช่วยกันไล่เลยนะ ช่วยกันไล่ พวกสัตว์ร้ายนะไม่ใช่แค่เฉพาะหมาป่าหมาในนะ แต่รวมถึง พวกเหยี่ยวด้วย ไอ้เหยี่ยวนี่มันก็ ก็มาป้วนเปี้ยนแถวบ้านเธอนะเพราะว่าบ้านเธอนี่เลี้ยงไก่เอาไว้ เธอเป็นคนมีน้ำใจนะสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่เดือดร้อนก็เอามาเลี้ยง นะ ก็เลี้ยงไก่ไว้อยู่ประมาณ สามสิบตัวได้ เหยี่ยวนี่มันคงจะ อยากจะโฉบลูกไก่นะหรือว่าแม่ไก่ แต่ว่ามันก็โฉบไม่ได้เพราะว่ากาฝูงเนี่ยคอยขับไล่นะ กาเนี่ยมันสู้เหยี่ยวไม่ได้นะถ้าตัวต่อตัวแต่ถ้าเป็นฝูงเนี่ยมันสู้ได้นะ มีวันหนึ่งเนี่ย สามีของผู้หญิงคนนี้ก็สังเกตนะเอ๊ะทำไมฝูงกาตัวเนี้ยชอบบินวน นะเป็นวงกลมผิดสังเกต แล้วบางทีก็โดดมาเกาะที่หลังคาแล้วก็ บินขึ้นฟ้ากลับไปกลับมาแบบนี้ พฤติกรรมแปลกนะ แล้วก็สังเกตเพราะว่าอ๋อเป็นเพราะว่ามันมีหมาในหมาป่าเนี่ย มาป้วนเปี้ยนแถวหน้าบ้าน มันคงจะอยากจะช่วยส่งสัญญาณเตือนนะเจ้าของบ้าน นะ เหมือนกับว่ามีความ ผูกพันกัน เป็นห่วงเป็นใยกัน สัตว์เนี่ยมันอาจจะ ไม่รู้จักคำว่าตอบแทนบุญคุณนะ แต่ว่า ไอ้การมีน้ำใจช่วยเหลือกันเนี่ยคิดว่ามีนะ แม้กระทั่งกาเนี่ยซึ่งดูเหมือนกับเป็นนกธรรมดาธรรมดานี่ แต่เขาก็มีน้ำใจนะ คอยช่วยเหลือ แล้วก็คอยหาอะไรมาตอบแทน มีเด็กคนหนึ่งนะ แกก็ชอบให้อาหารกานะ แต่ว่ากาไม่ได้กาเป็นฝูงนะกาแค่ตัวเดียว นะ บอกว่า บางครั้งบางคราวนี่กาตัวนี้ก็จะคาบ ของแปลกๆมาให้เธอ มาวางไว้ตรงใกล้ๆหน้าต่าง นะส่วนใหญ่ก็เป็นพวกพลาสติกกันนะ พลาสติกที่ ไม่รู้กานี่ไปคาบมาจากไหนหรืออาจจะเป็นขยะก็ได้ ก็มาให้ผู้หญิงคนนี้ <coughs> ให้เด็กคนนี้ เด็กคนนี้แกก็เก็บเอาไว้นะ เก็บเอาไว้นี่เรียกว่า อ่าเป็นของสะสมเลยของแปลกๆนะ บางทีก็เป็นกิ๊บหนีบผมบางทีก็เป็นฝาขวด นะ แปลกๆนะ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆว่า น้ำใจนะของกาเนี่ยที่ มันรู้สึกผูกพันกับคนที่ให้อาหารเขา นะก็เลย นะมีอะไรก็มาช่วย ตอนหลังนี่คนก็รู้จักใช้ประโยชน์จากกานะ อย่างสวนสาธารณะบางแห่งเนี่ย ขี้บุหรี่ไม่ใช่ขี้บุหรี่ก้นบุหรี่นี่เยอะมาก เพราะว่าบางประเทศนี่เขายังไม่ห้ามการสูบบุหรี่ในสวนสาธารณะ คนก็สูบบุหรี่แล้วก็ทิ้งก้นบุหรี่ เก็บยากมากเลย เขาก็ฝึกกานะ ให้มาคีบก้นบุหรี่ เอามาให้ เอามาให้คนแล้วคนก็ให้ ถั่วเป็นการตอบแทน นะมาคีบ คีบมาคืนคีบมาส่ง นะหนึ่งก้นก็ได้ไป นะถั่วหนึ่งเม็ด โอ้มันก็ขยันใหญ่เลยนะ เพราะตามตามมันแหลมคมมากนะมันก็สามารถจะเก็บก้นบุหรี่เนี่ย ในสวนเนี่ยจนไม่เหลือเลย เพราะว่า มันรู้ว่าถ้ามาเอาก้นบุหรี่มาส่งแล้วมันจะได้อาหารนะถั่วหนึ่งเม็ดนะ อันนี้ก็เรียกว่าสามารถจะสอนกาเนี่ยซึ่งนิสัยของมันเนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยเป็น นิสัยขี้ขโมยนะ แต่นิสัยขี้ขโมยที่ถ้าเอามา เอามาสอนให้ดีนี่ก็กลายเป็นประโยชน์ได้นะ เรียกว่าเอานิสัยของกานี่มาใช้เป็นประโยชน์กับมนุษย์แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เราก็เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้ว อิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจารายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตอนสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวันตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสธิภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ปฏิสังขายโยนิโสปิตาปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายานามาทายานามันตนายานาวิภูสนายา วะเทวะอิมาสกายาสัจจิยายาปนายา สุปรัตติยาพระมจริยานุภาหายา นิบุรานันจเวทนังปฏิหังคามินวันจเวทนังนอุปาเทสามิ ตราจะเมภเวสติอนวัจตาจะภาสุวิหาโลจาติ